ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
FC ทุกท่านมาย้ำตัวเลขตามแนวทาง
ย้ำตัวเลขของพ่อเพชร
มา เยี่ยมยามถามข้าวอีกแล้วบ่
ครับผม
แมน
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบ่ครับ
โอ้อิ่มเขากินน้ำก็อิ่มแล้วตำบักหุ่งปิ้งไก่ข้าวเหนียวส้มตำก็มันแซ่บหลาย
นี่มันของแถมไปน้อง
อืม
อย่างพ่องนมไหม
มือ โอ้มื้อนี้แถมเนี่ยย่างพนมให้ดิ
ยัง
แมน
ป้าดทั่วบ่เป็นตากินดูเสร็จแล้ว FC ครับมาเด้อครับเด้อ
พวกนมงัว
โอ้โห
ย่างพ่องนมก็แซ่บ
เออ
เออ
โอ้ขอทาพี่น้อง FC ทุกท่าน
เออพอดีเพิ่น
ครับ
ไอ้แม่บ้านเพิ่น ได้มา
ไก่ย่างส้มตำ
ก็เลยเอามาย่างให้ลูกค้า
พิเศษนิดหน่อย
กินข้าวอิ่มล่มวีวี
ครับ
อืม
หนังตากระตึง
อืม
หนังท้องกระย่อน
ครับ
บ่ได้ขายได้หั่น
เนาะ
ให้กินฟรีได้น่ะ
โอ้ต้องให้กินฟรี
ครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมให้อิ่มท้องนะครับเนาะให้แซ่บให้นัวครับผม
แต่ว่าไก่นะแต่ไก่
เออ
กินอยู่
ก็ว่ามันไก่กะทิให้มันไม่ดี
ไก่กับเจ้ามงหงน่ะกินอยู่
เออ
เพราะว่า
โอ้ยก็ว่ามันสิได้
เออ
ฟรีวัตถุยางอันมื้อนี้แม่น
เอ้า คนบอกเลขคนฝันบ่ได้เงินเนาะ
โอ้
เออ
งวดที่5
FC ถือกหลายไปที่งวดว่าหั่นน่ะ
ครับไม่ก็
แห่หลันเลย
มันจะงวดหรือบุสี่งวดติดกันแล้ว
เออ
เนาะ
เขาเจ้าเพิ่งมามั่นใจงวดว่าหั่นบ่
เออ บ่รู้กัน
เรียนมันบ่หลายตัวนะพ่อเนาะ
FC โทรมาแต่ทางบ้านเก่าพุ่นล่ะ
เออ
มาถือเลขกันหลายอยู่นำอาจารย์เพชรเพิ่นว่า
โอ้ขึ้นแท่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ เอา แท่นเป็นอาจารย์แล้วเด้อครับบาดนี้
ก็น่าเชื่อเอา จากพ่อเพชร
เออ
เออ
จากพ่อเพชรจะได้เป็นปูเพชรได้ไหมล่ะ
ถ้าก็ เป็น
อืม
โอ้ย
เออ
ว่าธรรมดา
อาลางคนมันว่าโอ้เช้าขายแต่มงรถเปิดสำนักรถ ว่ามันก็บ่ได้ปานนั้นเลยดอก
เออ
เออ
แต่
ครับ
ฝันซื่อๆครับสนดอก
เออ
เออ
ก็เลย ฝากความฝันมากครับแอดมินเพิ่น
อ่า
อืม
ผ่านมาหา FC สันดอก
ครับผม
จังหวะพุ่มเปิด
ครับ
อืม
ไม่
อืม
คือซีแมน
ลองพุ่มเปิด เพิ่นก็ได้
ครับ
นั่นสินะ เอาฝันจังหวัดจังไหนหรอวะ
ต่องวดที่4เนาะ
ครับ
อืม
มันจะเป็นงวดประจำวันที่16มีนาเนี่ยเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
อืม
กับฝันต่องวด หลังจากที่หวยออกหั่นละ
ครับผม
อืม
เพิ่นก็ คนมากินเลี้ยง
อืม
คนมากินเลี้ยงบ้าน เต็มเลย
ครับ
อืม
หลังจากที่หวยออกแล้วนะ
แม่นนะ
มีคนมากินเลี้ยงเต็มเฮียนนี่แหละ
ออก603อ่ะ
แมนที่มันออก603เนาะ
ครับผม คนมากินเลี้ยงเต็มเลย
แมน
ทะเบียนรถมาเต็ม
ฝันว่าเขาถือเลขคนนี้นั่น <laughs> กินเลี้ยง
ที่
ในฝันน่ะ
เต็มอยู่เฮียน้
โอ
เออ
ในฝัน
เออเนี่ยฝันมา
มายินดีนำ
โอ้
เพิ่นก็ มีกุ้งหอยปูปลาแล้วเพิ่นกินกันเต็มอยู่นี่
โอ้
กุ้งหอยปูปลา
แม่น
อืม
ของแซ่บๆทั้งนั้น
ครับ
นี่แน่ๆแซ่บ
ที่นี่มันก็จะมี มีคนอยู่3คน
ครับ
มา
ครับผม
ไอ้กับรถ10ล้อคันหนึ่งเพิ่นแก่มาให้กินเพิ่นเอาของมา
อืม
อ่า
เทลงหน้าบ้านนี่ล่ะ
ปาดโท
หลายหนึ่งเลย
อืม
เออ
เอามาให้ว่าเถอะเอาให้หน้าเพชรแล้วแน่ว่าซั่น
อืม อืม ฮู้จักบ่ผู้เอามาให้
รู้จักอยู่
โอ
โอ้
เป็นป้าอยู่นี่ล่ะ
้
โอ้
อืม
ป้า
โอ้
กับลุง
ครับ
แล้วก็ลูกชายเรา
อืม
โอ
อืม
้
ผู้หญิงผู้หนึ่งมีผู้ชาย2คนมา
อ๋อ
อ่า
ก็คือลุงกับลูกเรา
อืมเพิ่นมาแสดง
อืม
มา
ความดีใจเพิ่นซื้อของมาให้
แม่น
ด้วยการเอารถ10ล้อแกมาเทลงเลย
แม่น
อ่า
จักสิเอาบ่เอา
แม่น
เอาว่าเอาสิให้
เอา
เออ
ตัวเพิ่นเอามาให้
เออคันเทลงปานนั้นเหรอบัดนี้
แม่นเอาตัว
อ่า
เออ
แต่ว่ารถคันนี้นี่มันเคยมา เพิ่นเคยบรรทุกของมาหลายเทื่อดิแต่ว่า
อืม
ครั้งที่3 เป็นบ่นี่
บ่เคยเห็นป้ายทะเบียนนะเทื่อมีรอบนี่ล่ะ
โอ
โอ
เห็น้ป้ายทะเบียน
้
อืม
73แล้วก็ขีด
อืม
อืม
925
โอ้
อืม
อ่า
73-925
เออ
ที่ไปที่มาของตองวด
มาบ้านนี่ล่ะมาเฮียนหลังนี่ล่ะ
ครับผม
อ่า
73925
แม่น
อืม
อันงวดเมืองนึงที่มันออก79นั่น
เออ
ครับ
งวดเมืองที่ออก79เนี่ย คือฝันเห็นพ่อลุงเราเพิ่งถามเราหมู่บ้านนี่
ดี
เอ้
เราขับรถ6ล้อ10ล้อมา
โอ้
อันเขาเฮี้ยนหลังที่ว่าผมว่ามันเฮี้ยน จะเป็นเฮี้ยนผมแล้วว่าซั่นเสาใหญ่ๆนะ
เออ
ถามเราว่า บ้านเลขที่เรา79 พอดี
โอ
เอ้
้
งวดว่าเนี่ย
ย
มันแม่นงวดเบิ่งนึงนี่ล่ะ
อ่าฝันเกี่ยวเล่าเตี้
ช วงกลางๆงวดมันบ่
อืม
แล้วผมก็บ่ได้ตีเป็นเลขเป็นหยังมากเพราะว่าผมตามเราบ่ได้
อ่าอ่า
เออ
เพิ่งถามแล้วหมู่บ้านแล้วว่า มานี่
โอ
ว่าโอ้ก็บ้านเลขที่คนเนาะ79โอ้เสียดายด้วย
้ ป้าโถ
โอ้
แต่ว่าแม่บ้านก็ได้อยู่เพราะว่า
อ่าอ่า
มันช่วงสุดท้ายนี่คือก่อนหวยจะออกเนาะ
ครับ
ครับ
อดีตเรามาเข้าฝันอยู่ที่ว่าเรามาหากุญแจรถคันนั้นนะ
ครับ
ครับ
ครับครับ
อืม
ซึ่ง
เดี๋ยวว่าได้เจ้าแกไปนะ
แมนแล้วก็ปลดเอาแต่กุญแจดอก
อืม
เออ
นั่นไปมันเป็นกุญแจของ
อืม
พ่วงนั้นเป็นของรถ คันที่
อืม
ผมขี่อยู่นี่
อืม
อืม
อีซูซุคันดีแม็กเนี่ย
อ่า
อืม
ครับ
มัน9379นะ
ครับ
โอ้ทะเบียนเก่ามัน
ทะเบียนมัน
ทะเบียนเก่า
แมน
อืม
9379 ทะเบียน
อ่า
ครับผมอืม
เก่ามัน ก็
โอ้เกือบถึง 3ตัวทะเบียนขั้นอะไร
มันก็ออกตาม
อืม
วันนี้มันขึ้น
ที่นี่ ที่มันออก306บ่โอ้603บ่มัน
อืม
ครับผม
เป็นทะเบียนรถคันดำ
เออ
อ่า
ขั้นที่ผ้าหมัน
ของยาย
เออเออ
คันที่ถือ3ตัวนั้น
ครับ
อ่า
อืม
ขั้น
ไอ้ที่งูมันขึ้นมาพันอยู่
งูมาขึ้นมาพัน
30นั่นนะ
เออเออเออ
อ่า
3061มันว่า
เออ
อ่า
แต่มันออก
แม่น อืม
หกชุด
603มันออกตัวกลับ
603
เออมันออกเป็นตัวกลับ
อืม
ไม่ธรรมดาเลยพี่น้องรถคันนี้สามหมวดส่วน
นั่นล่ะ
อ่าสามงวดสามตัวพร้อม
สาม
อืม
มัน
4
สามตัวสองงวดสองตัวหนึ่งงวด
อ่า อืม
ก็รอบงวดที่สามอีกรอบนึงมันออก43มันบ่ที่ฝัน
รถคันนี้
เนี่ย
เห็น
เออ
400องค์ลงมาน่ะ
เออ
อ่า
ที่3นั่น
อืม
นั่นน่ะ
แดงครึ่งครึ่งมากนะ
แม่น
อืม
อย่างยิ่งคือมัน
ครับ
บัดนี้มันขึ้นคือว่าฝันเพิ่นมาย่ำ
ครับเมื่อคืนนี่ ก็ ฝันเห็นพอ ผู้เราเสียไปแล้วล่ะ
เออ
เราก็มา เราก็บ่ปากบ่เว้าหยังดอก
อืม
เรามาหา
อืม
อืม
เดี๋ยวเห็นเรา ก็ได้ <coughs> ห่วย แต่เก่านี่ฝันเห็นเรานี่
อืม
อืม
มันสิออก มันสิมีเก้า
อืม
อืม
เออ
ฝันเห็นเราสองรอบที่ผ่านมามันรอบนั้นเป็น
เออ
09
อืม
แม่น
อีกรอบหนึ่งเป็น
เออ
อืม
90 แต่ว่าอายุตอนที่เราเสียนั่นคือเราจะเสียช่วง82
โอ้
83ปี
อ
อืม
ระหว่าง 82
ืม
เออ
83 นั่นล่ะแต่ว่ามันบ่เคยออก8จักเทื่อมันเป็นเลขเก้า
อืม
โอ
น่า
พอ้ฝันเห็นเรา
อืม
อืม
โอ้
นั่นล่ะซึ่งเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นเรา
อืม
อ่า
เรามาหา
มาหา
อืม
นั่นเราบ่ปากดอก
เออ เรามายามใดเราบ่ปากบ่
บ่
ผมแล้วมายามใดมันออก90นี่แหม09
90 มารถ209
ไม่
อืม
แม่น
มารถสามบัดนี่
ครับ ฝันมื้อคืนเก้าค่ำนั่นเด้
โอ
อืม
ห้ลังจากวันพระ
ฝันเก้าคำอีกต่างหาก
วันหนึ่ง
อืม
แม่น นั่นล่ะ
โอ้ขาแล้วมาลักษณะนี่พ่อพี่ ตีเป็นตัวไหนเพิ่มบ่ หรือว่าเขามาย่ำ
เก้าล่ะครับ
เก้า
อืม
แม่น
มันก็สิบ่ตัวเก่าที่ว่า9009นี่บ่
ก็บ่แน่
อืม
แต่ว่าคือ ยืนไว้ก่อนคือเก่า
เก้า
อ่า
น่ามั่นใจก็คือเก่า
เอาง่ายๆว่า
อืม
อืม
ถ้าผู้ใดมีตัวใส่เอาไปใส่เอาพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าทีนี้เนี่ยพอเพชรเป็นหายมาตัวหนึ่งก็คือเก่าย่ำเยอะตัวเลขย่ำได้นี่
อืม
อืม
ย่ำมาขึ้นนี่
อืม
ถ้าผู้ใดมา90ก็ไปจัด90ถ้าผู้ใดบ่มักก็ไปจัดหาเอา
อืม
เป็นไปได้
อืม
ที่เป็น มันนี่แหละมันบ่ออกจากปากอย่างนี้มันมีอยู่เด้
เออ เอามีอยู่เห็นบ่
มี
<laughs> มีอยู่เด้
เอา ค่าหยังเออ
จะบ่ออกจากปากเลย
เออเอาเก้าหยังเอา
<laughs> อ่ะ
เก้าหยัง
เพราะว่ามัน ก็บ่แน่อาจจะมีเลขเก่ามา
97อ่ะ
คือ
97
อยู่
อืม
อ๋อ97
แต่ระวังตัวเก่าหลายคู่หลายคนเลยพี่น้องได้ยินว่าระวังหลีตัวเก่าสิมา
แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาฝันเห็นทับพรนี่มันจะออก90หรือ09เด้
อืม
อ่า
อ่
เอาไว้ทั้งสองตัวเลยบ่ทั้ง90นี่บ่
า กะไปจับใส่เอา
อืม
อืม
จับใส่เอา
097
อืมเท่านั้นตัว
แม่น
เท่านั้นตัว
ครับ
อืม
ขั้นบ่อนขั้นว่าจับใส่เอาสองตัวมัก
อืม
ตัวเก้า97นี่ตัวเก่า
อืม
ครับ
เนาะ
แต่ไหนก็ จะมีเก้ามีเจ็ด
เออ
น่ะแม่นเขาแอดดีเลยพี่น้องจับใส่เลข097นี่สินะให้พี่น้องไปตัดเลยเนาะ
097
นั่น
097
โอ้079
เฮ้
เออ090 079
079
เอามันในโรง97แต่เรียบบัตรนี่
เดี๋ยวผมเป็นหยัง
บ่เป็นหยังตัวเก่าแล้วเนาะ
แม่น
ตัวนี้คือตัวกันเอาไว้ บัดนี้ตัวทะเบียนรถเด้บัดนี้
ทะเบียนรถคันไหนครับ
10ล้อนี่
925
73925
เออ
ยังอยู่หม้องเก่า
อืม
73925
เออ
ครับผม
ก็เก้าคือเก่า
เก่าคือเก่า
เออ
เอา 925ไปคือเก่า
อืม แม่น
แม่นไว้คือเก่า
เพราะว่าเอาทะเบียนคันนี้แล้วมาเทของลงเนี่ยเนาะ
แม่น
อืม
สองตัวนี่73มันบ่ เอาครับอยู่ที่ครับบ้านเลขที่22225นะครับเนาะ
ไปประเภทซื้อให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยว
แสดงว่าเพิ่นขึ้นเพิ่นมาย่ำ
เพราะว่า มื้อนี้ส่งนั่นก็สิวงให้ยักหน่อย นะวงให้ยักหน่อย
แม่นบ่ เพิ่นมาย่ำให้ครับเลย
ครับผม
เพิ่นย่านลืม
แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้
แม่น
อ่า
ต้องเข้าใจมันว่า
มาสุเทื่อก็บ่ได้มาสุเทื่อก็บ่ได้บอกกันว่า
บ่ได้บอก
อืม
มาทุกที่ยังบ่ได้ออกแต่ว่ามันถึงออก 90
พอ พอผู้เราซื้อที่ซื้อทางไว้นี่ล่ะ
อืม
ครับครับ
พอเจ้าของนี่ล่ะ
อืม
ครับผม
พอ พ่อใหญ่เพชรนี่ล่ะ
เพิ่นเสียไปเพิ่นเสียไปเพิ่นมายามใดมาหายามใดเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าแต่เพิ่นมาออกมายามใดมันออก 90
เออ อ่ะ
อืม
เอาพี่น้องให้เพียรเบิ่ง
อืม
งั้นบ่
เอา
ถือคิงบ่
เอาก็ตามความฝันนั่นล่ะครับ
ครับ
ถึกอกถึกใจบัดนี้พี่น้อง
ตามความฝันนั่นล่ะเอา
ฝันจังได๋ก็ของซั่นล่ะเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง FC ทุกท่าน ข้างล่างนี่เป็นตัวตัดออกมาแล้วพี่น้อง
อืม
ถ้าวันนั้นพี่น้องก็ไปตัดเอาเอง
ฝากไปพิจารณาเอาเนาะ
เอามาแล้วเสียงเพลงครับเอาอีกสกัด
แม่นครับพี่น้อง FC
เสี่ยง
เลยครับ
ทุกท่าน
ดวงเบิ่งเพื่อมีโชค
ครับผม
แม่น
เอา
แนวทางเขาพอเพียงก็สิ
สำหรับผู้เพิ่นมีเส้นเพิ่นได้อยู่
อืม
โต้รถดอกเนาะ
แล้วล่ะ แม่น
ครับผม
เพิ่นไปตัดเอา
อ่ะ ครับ
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง
นะ
FC ครับผม
ครับ
เอาแก็บหน้าจอครับพี่ครับท่านบ่เนาะ
อืม
เอาพี่น้องหาโชคหาห
FC ที่
ตึมตึมต่ำตึมต่ำมาแล้ว
มานเนาะ
ครับผม
FC ที่มีเส้นเพิ่นสิเบิ่งออกดอก
ครับ
ครับ
ครับผม
นะสวัสดีไม่ใช่
ครับผมโชคดีมีไส้ให้มีโชคดีกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะติดตามโค้งสุดท้ายของประเพชรอีกครั้งหนึ่งครับพี่ครับผม
ครับ ครับครับครับโชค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 มัน กันทุกคนครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม